สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสองสินเชื่อเงินให้กู้ยืมจากบริษัท อิออน สามารถสมัครได้ง่ายๆผ่านมือถือ กดเงินสดได้ทุกที่ทุกเวลาที่เราต้องการผ่านตู้ เอ ที เอ็ม โดยไม่ต้องใช้บัตร เป็นสินเชื่อเงินสดที่กู้ง่าย ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน เพียงมีรายได้อยู่ที่ ห้าพัน บาทขึ้นไป ก็สามารถสมัครได้ ยอดชำระขั้นต่ำอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ของยอดเงินกู้ที่ได้รับการอนุมัติ หากกู้ หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนเพียง สามร้อย บาท หรือหากกู้ ห้าหมื่น บาท ผ่อนเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สำหรับหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และวิธีการสมัครกู้ยืมของแต่ละสินเชื่อ มีรายละเอียดดังนี้ มาเริ่มกันที่สินเชื่อตัวแรก สินเชื่อเงินสด Your Cash โดยมีจุดเด่นของสินเชื่อคือ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยรวมค่าธรรมเนียมในการใช้วงเงินอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สอง มีวงเงินกู้ยืมขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท และ สาม สามารถชำระขั้นต่ำอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินกู้ หรือไม่น้อยกว่า สามร้อย บาทต่อเดือน สำหรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากสินเชื่อเงินสด Your Cash หนึ่ง บริการสินเชื่อผ่อนชำระค่าสินค้าหรือบริการโดยไม่ต้องใช้บัตร ใช้ผ่อนชำระค่าสินค้าหรือบริการต่างๆ ได้อย่างหลากหลายตามที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ หรือว่าจะเป็นทอง สามารถแบ่งชำระเป็นแบบรายเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ สาม เดือน และนานสูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือน โดยมีโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้า อิออน ตลอดทั้งปี สอง บริการสินเชื่อเงินสดหมุนเวียนพร้อมใช้ สามารถเบิกถอนเงินสดแบบไม่ต้องใช้บัตรผ่านเครื่องเบิกเงินสด อิออน ได้ทั่วประเทศโดยไม่มีค่าธรรมเนียม หรือเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทย โดยมีค่าธรรมเนียมในการเบิกถอนเงินสดอยู่ที่ สิบสาม บาทต่อรายการ ในส่วนของคุณสมบัติของผู้สมัคร หนึ่ง ต้องมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี สอง มีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ แปดพัน บาทต่อเดือน สาม มีอายุการทำงานอยู่ที่ สี่ เดือนขึ้นไป สี่ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือ เบอร์โทรศัพท์บ้าน หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงาน และ ห้า มีที่อยู่ปัจจุบันหรือสถานที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ที่ให้บริการของบริษัท อิออน ประเทศไทยจำกัด สำหรับเอกสารที่ใช้ประกอบการสมัคร หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ในกรณีที่ใช้บัตรข้าราชการ หรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจ ให้แนบสำเนาทะเบียนบ้านเพิ่มเติมเข้ามาด้วย สอง เอกสารยืนยันรายได้ ไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือน หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย หรือว่า ห้าสิบ ทวิ สาม สำเนาบัญชีธนาคารหน้าแรก และสเตทเมนต์ย้อนหลังทั้งหมด หก เดือน และ สี่ หากประกอบอาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการ ให้แนบสำเนาทะเบียนการค้า หรือสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเข้ามาเพิ่มเติมด้วย ในส่วนของขั้นตอนในการสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันของบริษัท อิออน ประเทศไทยจำกัด สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลย
บริการสมัครบัตรเครดิตและสินเชื่อดิจิทัล ผ่าน e-Service Application สมัครง่าย อนุมัติไว ไม่ต้องไปสาขา เตรียมบัตรประชาชนตัวจริง และเอกสารที่ต้องใช้ และต้องเคยยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี กับธนาคารมาก่อน ถ่ายรูปบัตรประชาชนตัวจริง ด้านหน้าและด้านหลัง โดยให้อยู่ในกรอบ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ต้องการสมัคร กรอกข้อมูล แนบเอกสาร โดยการถ่ายภาพและอัปโหลด กดยอมรับเงื่อนไข เอ็น ดี ไอ ดี พิจารณายินยอมในการเปิดเผยข้อมูล โดยวิธีการผ่านระบบอินเทอร์เน็ต พร้อมเลือกธนาคารที่มีแอปพลิเคชัน เพื่อยืนยันตัวตน และสมัครใช้บริการ เอ็น ดี ไอ ดี แล้ว กลับมาที่หน้า e-Service ตั้งรหัสผ่าน สแกนใบหน้าและทำตามขั้นตอนจนจบ กลับเข้าสู่หน้าหลักเป็นอันจบขั้นตอน ขั้นตอนการตรวจสอบผลการสมัคร เลือกเมนู เข้าสู่ระบบ ใส่รหัสที่ลงทะเบียนตอนสมัครผลิตภัณฑ์ แสดงสถานะการพิจารณาผลิตภัณฑ์ที่สมัคร กรณีขอเอกสารเพิ่มเติม เลือกนำส่งเอกสาร อ่านข้อกำหนดเงื่อนไข และกรอกข้อมูล กดรหัส โอ ที พี ที่แสดงบนมือถือ จากนั้นยืนยันและอัปโหลดเอกสารสำเร็จ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Google Play และ App Store
และสินเชื่อที่สอง สินเชื่อเติมสุขแฮปปี้โลน สินเชื่อเติมสุขแฮปปี้โลนเป็นสินเชื่อดิจิทัลประเภทมีกำหนดชำระเงินคืนเป็นรายงวด ที่ให้คุณเข้าถึงบริการทางด้านการเงินในระบบได้อย่างง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีสลิปเงินเดือนในการสมัครก็สามารถสมัครได้ โดยสามารถใช้ข้อมูลทางเลือกเป็นข้อมูลประกอบการสมัครในการขอสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์รายเดือน ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือน หรือค่าประกันชีวิตเป็นต้น โดยมีสิทธิประโยชน์ที่ได้รับคือ หนึ่ง บริการสินเชื่อเงินสดพร้อมใช้สามารถเบิกถอนเงินสดแบบไม่ใช้บัตรผ่านเครื่องเบิกเงินสด อิออน ทั่วประเทศโดยไม่มีค่าธรรมเนียม หรือเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทย โดยมีค่าธรรมเนียมในการเบิกเงินสดอยู่ที่ สิบสาม บาทต่อรายการ สอง ผ่อนชำระเงินคืนเป็นแบบรายเดือนจำนวน หก เดือน สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ในการขอสินเชื่อ หนึ่ง ต้องเป็นคนไทยเท่านั้น สอง มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี สาม เป็นลูกค้าใหม่ของบริษัท อิออน สี่ สามารถกู้ได้ทุกอาชีพ ห้า มีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าพัน บาทขึ้นไป หก ต้องทำงานมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก เดือน เจ็ด มีที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้และส่งเอกสารได้จริง และ แปด มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือ เบอร์โทรศัพท์บ้าน หรือเบอร์ที่ทำงาน ในส่วนของเอกสารที่ใช้ในการสมัครเพื่อขอสินเชื่อ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง หน้าแรกสมุดบัญชีธนาคาร สาม สำเนารายการเดินบัญชีธนาคารหรือสเตทเมนต์ย้อนหลังทั้งหมด หก เดือน และ สี่ เอกสารประกอบการสมัครอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็น ใบแจ้งค่าน้ำประปา ใบแจ้งค่าไฟฟ้า ใบแจ้งค่าโทรศัพท์ ใบแจ้งค่าอินเทอร์เน็ต หรือประกันชีวิต สำหรับขั้นตอนและวิธีการสมัครสินเชื่อ อิออน เติมสุข Happy Loan วงเงิน แปดพัน บาท มีขั้นตอนและรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อิออน e-Service ใน Play Store หรือ App Store สอง กดปุ่มสมัครบัตรใหม่ สาม อนุญาตให้แอปพลิเคชัน e-Service แจ้งเตือน สี่ กดปุ่มสมัครสินเชื่อดิจิทัล ห้า ยืนยันให้ความยินยอมและยอมรับเงื่อนไขในการสมัครใช้งานแอปพลิเคชัน e-Service หก อนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพและกล้องถ่ายรูป เจ็ด ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชน ทางด้านหน้าและด้านหลัง แปด ให้กรอกข้อมูลเบื้องต้นเพิ่มเติม เก้า ยืนยันรหัส โอ ที พี สิบ เลือกสมัครสินเชื่อเติมสุข Happy Loan สิบเอ็ด กดปุ่มเริ่มสมัครสินเชื่อเติมสุข Happy Loan สิบสอง กรอกข้อมูลเพิ่มเติม สิบสาม อัปโหลดเอกสาร สิบสี่ ยืนยันตัวตน สิบห้า สแกนใบหน้า และ สิบหก รอระบบและเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ หากใครมีข้อมูลสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สาขาบริษัท อิออน ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย หรือสามารถศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของบริษัท ดับเบิลยู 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 ดอท อีออน ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร ศูนย์สอง หกหกห้า ศูนย์หนึ่งสองสาม ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ